ความน่ากินนะ เนื้อมันจุยนุ่มหอมเงาไปหมดเลย ดูแล้วนะไม่เกินจริงที่เขาบอกว่าขาหมูที่เนี่ยละลายในปากครับ ร้านเนี่ยเขาเรียกกันหลายชื่อแต่ย่านเนี่ยเขาจะเรียกกันจอสอร้อยขาหมูเซ็นหลุย หรือร้านเป็นทางการเขาคือขาหมูเลิศรสครับ เทคนิคอะไรเนี่ยทำให้อร่อย
คือเทคนิคของผมมันก็ไม่มีอะไรมากนะ คือจับว่าไม่ให้มันหวานจัดไม่ให้เค็มมาก แล้วก็ที่เครื่องเราก็ใส่พอประมาณ
พอประมาณขายได้ตี 3เจ๊กเตรียมตัวยังไง
ประมาณตี 1อ่ะตื่นขึ้นมาทำ
ทำ
ตี 3ผมก็ขายได้
อ๋อขายได้แล้วนี่นะครับอันนี้คือขาหมูที่เขาเลาะกระดูกออกแล้ว
จ้ะทั้งเนื้อทั้งหนังนี่แหละ
เนื้อหนังจะอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ความชอบที่จะสั่งอันนี้เป็นคากินะนี่คือคากินะครับ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ เนื้อหนังไส้นะ
คือเละแต่น่ากินมากเลยไส้ตรงนั้นหนาใหญ่ๆนี่เลยคือ
จ้ะ
step เขาเลยดูแล้วนะไม่เกินจริงที่เขาบอกว่าขาหมูที่เนี่ยละลายในปากครับ เอามาแล้วดูความน่ากินของครับนี่หนังที่บอกแล้วเป็นหนังที่นุ่มเนียนมันจะละลายในปากไหมเดี๋ยวมาดูกัน ไม่เคี้ยวเลยละลายในปากจริงๆด้วยออกเค็มนำแต่ไม่ได้เค็มแบบเค็มจ๋าขนาดนั้นคือเค็มนำอมหวานแบบไม่หวานนิดๆแต่ถือว่าอร่อยอ่ะกินไปแล้วนี่ละลายติดใจเลยตัวหมูนี่หนึบหนับกำลังดีน้ำเขาดูฟาร์มคอลลาเจนออกมาที่แบบเหนียวเลยเนี่ย ส่วนตัวเนื้อไส้ตะกี้ดูแล้วมันน่ากินมากแต่ดูความมันของมัน ก็ดีหน่อยได้เคี้ยวแต่เคี้ยวทีเดียวหนึบเข้าปากหอมถือว่าดีนะอันนี้ก็เป็นคากิของเขาคากิอย่างที่ลุงบอกจะเน้นเอ็นเปื่อยแต่อันนี้ดูแล้วคงได้เคี้ยวนะอันนี้เดี๋ยวลองดูนี่เลย อันนี้มันมีความกรุบๆได้มี texture ของเขาแล้วลุงเชื่อมันจะมีออกเปรี้ยวนิดนึงเพราะความผักกาดดองของเขาดูจากสีแล้วนี่เขาคงเก็บความเปรี้ยวของผักดองเอาไว้ด้วยขาหมูนี่ไทยก็ไม่ใช่จีนก็ไม่เชิงผสมผสานกันถือว่ากินกำลังดีคือเนื้อนุ่มละลายในปากส่วนเอ็นหรือคากิมันได้เคี้ยวหนึบๆแต่ไม่เหนียวมันก็สมกับเขาที่เป็นตำนานขาหมูในเมืองไทยของจสร้อยครับแนะนำมาได้ร้านนี้พิกัดอยู่กลางซอยเซนหลุยส์ซอย 3เลยครับเข้ามาจากตอกจันซ้ายมือที่จอดตัวใครตัวมันวันคู่วันขี้ซ้ายขวาหากันเอาเองครับที่จอด